สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมนาย Happy Man นะครับ จาก pdamobiz.com ซึ่งวันนี้ผมจะพามาพบกับเจ้าตัว Huawei ครับ P8 นะครับ ก็ออกมาได้สักพัก ใหญ่ ๆ แล้วล่ะ แล้วก็ได้เครื่องมารีวิวกันนะครับ ก็เราจะเห็นตัวบทความที่จากคุณวสันต์นะครับ 007 ไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมพามา เป็นวิดีโอรีวิวแล้วกันนะครับ ก็มาบอกกล่าวให้ทราบกันถึงตัวเจ้า Huawei P8 ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวสเปคนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Huawei P8 เนี่ยได้ ก็คงเป็นที่ทราบกันนะครับ ว่าตัว CPU เนี่ยมาจาก ของ Huawei เองนะครับ ที่เขาทำ CPU ขึ้นมาไม่ได้ใช้จากค่ายไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยทั้ง CPU ทั้งตัวซอฟต์แวร์เองก็ตามนะครับ ก็ เป็นของ Huawei ทั้งหมดเลยนะครับ เจ้า P8 นะครับ มาพร้อมกับตัว CPU นะครับที่เป็น Kirin นะครับ รหัสนะครับ930 ตอนนี้เป็น 64 บิตเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ความเร็วเนี่ยคือจะเป็นแบบ Octa Core นะครับ ความเร็ว ในระดับ เป็น Quad Core 2 กิกนะครับ บวกกับ Quad Core 1.5 กิกนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ Octa Core ก็จะเป็นประมาณว่า 4 แกนทำ2ตัวนะครับผม ก็จะเรียกเป็น Octa Core และ ตัว UI นะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ EMUI นะครับ ถ้าเรียกเป็นภาษา เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกตรงตัวนะครับ EMUI แต่จริงๆเขาอ่านว่าอะไรนะ ผมก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็น ก็ EMUI หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็เลยเรียกเป็น EMUI นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน3.1 แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จริงระบบปฏิบัติการข้างในจริงๆก็คือเป็นตัวAndroid 5.0 นะครับ Lollipop นะครับผม ตัวนี้เป็นสเปคนะครับ นอกจากตัว CPU แล้วก็จะมี RAM นะครับที่ให้มานะครับ ทั้งหมดเป็น3กิกนะครับถือว่าเยอะเลยทีเดียวในราคาระดับนี้นะครับผม แล้วก็ตัวที่เก็บข้อมูลทั้งหมดก็คือ 16 กิกความละเอียดหน้าจอเนี่ย Full HD นะครับ จะเป็นภาพ โดยรวมของเจ้าตัว หัวเว่ยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังมีส่วนของกล้องนะครับ ด้านหน้าที่ให้กล้องมาถึง 8 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้กล้องด้านหน้าจะเห็นเท่านี้แหละ แต่ว่า 8 ล้านเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงด้านหลัง 13 ล้านพิกเซลนะครับ ต้องบอกว่าเยอะมากนี่คือเป็นเลนส์จาก Sony ซะด้วยนะครับ มี OIS เรียบร้อยนะครับกันสั่นนะครับ มีรูรับแสง 2.0 นะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้รองรับซิมการ์ด นะครับระบบ2ซิมตัวนี้อาจจะไม่ได้ถอดให้ดูเนาะก็คือเป็นถาดซิมจิ้มออกมานะครับถาดซิมกับถาดไอตัว micro SD นะครับสามารถเพิ่ม micro SD ได้แล้วก็ถาดซิมจิ้มออกมาปุ๊บเรา จะ สามารถใส่ได้2ซิมแล้วก็รองรับ 4G ด้วยทั้ง2ช่องเลยนะครับก็ Active SIM ใดสมมติว่าเราใส่ 4G ซิมใดซิมหนึ่งไปแล้วถัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปแล้วครับอีกซิมหนึ่งก็จะเป็น ที่เป็น 2G นะครับ ตอนนี้คือตัวราคาก็คือที่โทษทีครับ 15,990 บาทนะครับจะเห็นว่ารูปทรงดีไซน์เนี่ยตอนนี้หัวเว่ยทำออกมานะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวต้องก็หลายรุ่นแล้วล่ะจนถึงเจ้าตัว P8 ตัวนี้เองนะครับก็สวยงามนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยต้องบอก body ก็เป็นโลหะทั้งหมดเลยจะเห็นว่า เป็นขอบที่เป็นโลหะนะครับความบางก็ใช้ได้เลยนะครับ ดู ปุ่มกดนะครับ ปิดเปิดเครื่องตรงนี้จะเห็นว่าก็ทำออกมาเป็นแบบ มีเฉดสีมีเฉดอยู่หน่อยนะครับ ดูสวยงามนะครับ เร่งลดเสียง ขอบทั้งสองด้านก็จะมีตัวตัดขอบอยู่นะครับสังเกตง่ายๆ ด้านบนนะครับก็จะมีเฉพาะ ตัว ช่องเสียบหูฟังนะครับแล้วก็ไมค์นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เรียบๆนะครับไม่ได้มีอะไร ด้านล่างก็จะเป็นแน่นอนที่เสียบ micro USB ครับรวมถึงตัวช่องลำโพงนะครับแล้วก็ไมค์ด้วยซึ่ง ก็คล้ายๆกันนะตรงหลังๆก็หลายๆค่ายก็ทำเป็นแบบนี้คล้ายๆกันนะครับซึ่งต้นแบบมาจากค่ายผลไม้นั่นเองนะครับ ก็ขอบนะครับเห็นว่าขอบมีขอบตัด ครึบตรงนี้ ทั้งสองด้านด้านบุมบนด้านบนและด้านล่างนะครับขอบตัดก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูมีเป็นมิติดีนะครับสวยงามนะครับรวมถึงขอบหน้าจอจะเห็นว่า เนี่ยด้านหน้าหน้าจอนี่แทบจะไม่มีขอบนะครับขอบถ้าเห็น display ที่แสดงมาจะเห็นว่าขอบมีนิดเดียวนะครับแต่ว่าขอบกระจกเนี่ย ติดหน้าจอไปแล้ว อยู่แล้วนะครับติดตัวเครื่อง นะครับก็จะเห็นตึ๊บ โอเคตัวนี้จะเห็นว่าเป็น random นะครับตัวนี้ก็เป็น UI นะครับที่เราเปิดปิดปุ๊บมันก็จะมีภาพที่เป็น สามารถ random ได้นะครับ คราวนี้ตัวข้างในนะครับ ด้านในเนี่ยแอปมีให้ เยอะเลยทีเดียวนะครับ ครบถ้วนนะครับปกติแอปทั่วไปเนี่ยก็จะมีให้ครบอยู่แล้วตัวนี้จะเห็นว่าไม่มีตัวแอป Drawer ด้วยก็จะเป็นหน้า home ปกตินะครับแล้วก็ จะเป็น Google Service อยู่ในนี้นะครับบรรดา Google ต่างๆนะครับ มีกล้องถ่ายรูปมีแกลเลอรี่นะครับเพลงวิดีโอตึ๊ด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 มีถึงตัวเครื่องมือนะครับเครื่องมือมีอะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะครับ มีโปรแกรมอัปเดตนะครับ Sim Toolkit ด้วย เปิดอัปเดตอัตโนมัติไหมนะครับเวอร์ชันปัจจุบันตรวจหาการอัปเดตด้วย อัตโนมัติเราตรวจสอบดูก็ยังไม่มีการอัปเดตอะไรนะครับตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดแล้ว โหมดผู้กำกับอันนี้คือจะเป็น Editor นะครับ ที่เป็น video editor นั่นเองนะครับ นี่มีบอกว่าทำยังไงอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ไม่มีวิดีโอโอเคแผ่นไปจดบันทึกนะครับ ตัวจัดการโทรศัพท์ตัวนี้ก็ต้องบอกว่านี่มีการสมมติว่าแรมไม่พออะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะ จัดการได้นะครับ มีประหยัดพลังงานด้วยนะครับ รวมถึง นี่ร้านที่เก็บข้อมูลนะครับ storage ไม่พอนะครับ จัดการเครือข่ายการรับส่ง ก็จะดูว่ารับส่งเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราไม่มีซิมการ์ดใส่นะครับ ต้องขออภัยด้วย ปึ๊บ โอเคก่อนการใช้งานนะครับเห็นว่าถ้าดูจาก UI ก็สเปคนะครับ ก็ลื่นดีนะครับสเปคพร้อม UI ออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่แบบ ลงตัวนะครับ โอเค มาดูเรื่องกล้องกันบ้างดีกว่านะครับ กล้องเราเข้าไปใช้งานที่กล้อง จริงๆ กล้องถ่ายรูปเนี่ยต้องบอกว่ามี ฟังก์ชันอยู่ เยอะมากนะครับ จะเห็นว่าฟังก์ชันกล้องนะครับ เอาเราถ่ายภาพธรรมดาด้วยก่อนปุ๊บ ชัตเตอร์เร็วนะครับ แล้วภาพที่ได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ชัตเตอร์เร็วดีนะครับ ดูการซูมภาพนะครับ13 ล้าน ก็ ถือว่าใช้ได้ละ back ตัวปุ่มกดต่างๆจะอยู่บนนี้นะครับ ตรงหน้าจอเนี่ยจะไม่มี นะครับ โอเค มีฟังก์ชัน อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว สามารถ ถ่ายภาพในรูปแบบต่างๆได้ มี preview ก่อนถ่ายภาพด้วยนะครับ แล้วก็ตัว แต่งสวย ใบหน้านะครับ จะบอกว่าเปิดฟีเจอร์ Perfect Selfie นะครับเขาเรียกว่าเป็น Perfect Selfie แต่งสวยมาตรฐานหรือ Perfect Selfie นะครับ ได้เลยแต่งสวยมาตรฐานก็ จะเห็นว่ามีกรอบนะครับ ถ่ายภาพด้านหน้ามีกรอบด้วย เราก็ กำลังถ่ายภาพด้านข้าง เห็นไหมครับ ก้มหน้าลง ก็จะเป็น Perfect Selfie นะครับ ที่บอกว่าผิวเรียบขาวขึ้น อันนี้ก็จะปรับแต่งได้ทันทีนะครับ เป็นยังไงบ้าง ก็นี้ครับ หน้าเล็กลงเยอะครับ ตาก็โตขึ้นนะครับ ปัดแก้ม เป็นไงบ้าง นี่ครับ เป็นแบบนี้เลย แต่งค่าเอฟเฟกต์สวยกดถูก ได้รูปแล้วครับ แป๊บเดียว ง่ายๆครับ โอเค ก็ จะเห็นว่ารูปอยู่ไหนเอ่ย อ้าว หายไปไหนแล้วเนี่ย ก็ได้แล้ว ได้รูปตะกี้น่าจะกดเซฟไปแล้ว แต่ว่าในภาพนี้ไม่มีแฮะ ในอัลบั้มมีไหมครับ ไม่มีไม่เป็นไร แต่ว่าได้ครับที่เห็นอันนี้แต่งสวยก็คือ preview ได้ทันทีนะครับ ก็จะมี บอกอยู่อันนี้ได้แล้วแน่นอนชัวร์เห็นว่าหน้าออกมาแล้วเรียบร้อย นี่ครับแบบนี้ ได้หน้าสวยออกมาเรียบร้อยเลยครับ ปึ๊บ ภาพถ่าย วิดีโอมีหน่วงเวลาด้วยนะครับอันนี้คือเป็นกล้องหน้าทั้งหมดนะครับที่สามารถทำได้ ถ้าเป็นกล้องด้านหลัง มี ภาพวาดด้วยแสงด้วยนะครับอันนี้จะเห็นว่าไฟท้ายรถการพ่นสีด้วยแสงน้ำตกนะครับหรือวิถีดวงดาวก็จะได้ภาพแจ่มๆนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูอาจจะเข้าไปดูในส่วนของรีวิวอีกทีนึงนะครับผม ก็จะเลือกโหมดได้ว่าเป็นแสงไฟท้ายรถ การพ่นสีด้วยแสงนะครับ แบบต่างๆอันนี้คือเขาตั้งตัว Speed Shutter กับ ส่วนอื่นให้เรียบร้อยแล้วเราแค่กดเลือกก็สามารถถ่ายภาพที่เราต้องการได้ทันทีนะครับสวยๆนะครับแต่งภาพสวยภาพถ่ายปกตินะครับ โดยภาพถ่ายปกติเนี่ยก็จะมีเนี่ยครับพาโนรามาโหมดกลางคืนชั้นสูงนะครับมี HDR แน่นอนและโฟกัสทั้งหมดนะครับ ภาพที่ดีที่สุดเป็น best shot นะครับมีภาพลายน้ำสแตมป์ด้วยและสมุดโน้ตด้วยเสียงและมีเสียงด้วยนะครับ ภาพลายน้ำนี่ครับก็จะมีฉันอยู่ที่นี่ตรงไหนนี่มีบอก location หรือว่าเพิ่มเติม มีอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็น time stamp ได้นะครับเราจะได้รู้ว่าเราถ่ายไว้วันไหนนะครับผม ก็จะมีบอกได้เลย หน่วงเวลา ปุ๊บ กำลังถ่ายภาพตึ๊ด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 เห็นว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับตึ๊ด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  เสร็จแล้ว คล้ายๆจะเป็น ภาพเร็วนะครับ ตึ้ง นี่คือเป็นตัวอย่างการถ่ายภาพตรงเวลานะครับ ก็คงเป็นภาพรวมๆเนาะสำหรับตัว หัวเว่ยนะครับ P8 ความละเอียดนะครับวิดีโอนี้ตั้งได้ถึง Full HD นะครับการจะเก็บไปที่ไหนก็ตั้งได้ปิดเสียงได้นะครับลำโพงนะครับ แน่นอนโหมดแต่งสวย อันนี้เข้าโหมดนี้ก็คือจะไม่ได้ลดความสั่นไหวของภาพนะครับ OIS เปิดต้องมาเปิดด้วยนะครับ จึงคืนค่าเริ่มต้นนะครับก็ได้Perfect Selfie โหมดมาตรฐาน ตึ๊ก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  ก็ถือว่าเป็นการถ่ายภาพ กล้องหัวเว่ยนี่ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับถ่ายได้รวดเร็วชัตเตอร์เร็วนะครับแล้วก็รวมถึงมีฟีเจอร์ต่างๆให้เล่น เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็คงเป็นภาพรวมจริงๆนะครับของสำหรับตัว Huawei P8 นะครับตัวนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ